สวัสดีค่ะ วันมาฆบูชาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันใด วันมาฆบูชาปีนี้นะคะ ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม วันมาฆบูชาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนสามนะคะ เนื่องจากมีเหตุการณ์สำคัญ สี่ ประการดังนี้ค่ะ คือเป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้านะคะ จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมายค่ะ และพระภิกษุสงฆ์เหล่านี้ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาค่ะ คือเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น พระภิกษุสงฆ์เหล่านี้ที่ได้มาประชุมนะคะ ล้วนเป็นผู้บรรลุพระอรหันต์แล้วทุกๆองค์ค่ะ แล้วเหตุการณ์สุดท้ายก็คือเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงกำลังสวยงามค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะนับเป็นเหตุอัศจรรย์นะคะ จึงเรียกวันนี้ว่าวันจาตุรงคสันนิบาตค่ะ